ผมขออนุญาตใช้คำว่าพวกเราชาวขอนแก่น ในหลายประการ ประการแรกสิ่งที่ผมต้องขอแสดงความชื่นชมก็คือ งานจัดงานเทศกาลไหม ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2522 ณ ถึงปัจจุบัน 36 ขวบแล้ว 36 ปี ได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาสู่การดำเนินการความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น นั่นคือประโยชน์ในหลายด้านให้กับพี่น้องและหลักราชการรวมถึงด้านเศรษฐกิจในอนาคต ประการที่สองที่ผมต้องขอแสดงความชื่นชม สิ่งที่เห็นอยู่ณเวลานี้ เป็นความร่วมมือด้วยความรู้รักสามัคคี ระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน มูลนิธิเหล่ากาชาดพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องท้องที่ท้องถิ่นและเพื่อนราชการทุกฝ่าย ซึ่งจะเห็นได้ว่าการจัดงานลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราไม่มีการบูรณาการที่ดี ไม่มีความ สัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้ว การจัดงานลักษณะนี้จะเกิดขึ้นได้ยากมาก การจัดงานที่มีการพัฒนาตัวเองมาสู่อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับในอนาคต และการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งจังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นจังหวัดเป้าหมาย ที่ผมคงจะต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ของ ต้องขออนุญาตใช้คำว่าทั้ง 26 อำเภอของจังหวัดขอนแก่น ภาครัฐ ภาคเอกชน ให้รวมเป็นเนื้อเดียวกันเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ความ เป็นประชาคมอาเซียน ในปี 2558 การดำเนินการในส่วนนี้มีการแลกเปลี่ยน ทั้งในเรื่องของวัฒนธรรม ประเพณี รวมถึงด้านเศรษฐกิจที่กำลังปรับเปลี่ยนตัวอยู่ในจังหวัดขอนแก่นจาก 6 ประเทศ ที่เข้ามาร่วมกันอยู่ณที่นี้ ณวันนี้ ขอนแก่นจะต้องเติบโตต่อไปในอนาคตด้วยศักยภาพของพวกเราชาวขอนแก่น เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ขอให้พวกเราได้รักษาคุณงามความดี ความรู้รักสามัคคีของพวกเราชาวขอนแก่น และพี่น้องชาวขอนแก่นด้วยความภาคภูมิใจที่ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันสมบูรณ์แบบได้อยู่ถึงวันนี้ แล้วเราอยากจะเห็นอย่างนี้เกิดขึ้นในอนาคต และขออำนวยพรให้การดำเนินการในทุกเรื่อง และการจัดงานสำเร็จเรียบร้อยทุกมิติตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ได้ดำเนินการไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดงานเทศกาลไหมนานาชาติ งานผูกเสี่ยวของจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งของการเปิดงานกาชาดของสำนักงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นณบัดนี้ขอขอบคุณครับ